มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพจดังแฉเปิดแชทโจลี่เหงียน สุดทนขอให้เลิกยุ่ง ลั่นอยากให้คนไทยได้รู้ จากที่โจลี่เหงียนนางแบบสาว ชาวเวียดนามนะคะ ได้โพสต์ภาพ ไอ จี Story ว่าถูกผู้ชายดักรอที่บ้านตั้งแต่เช้า จนไม่กล้ากลับบ้าน ข้อความว่า stalker คนนี้ได้ที่อยู่ของฉัน และนั่งที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งแต่ สิบโมงเช้า ฉันกลัวที่จะกลับบ้านด้วยซ้ำ ฉันโทรหาผู้จัดการและก็ตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ทำไมเขาถึงหมกมุ่นขนาดนี้ ฉันกลัวจริงๆล่าสุดนะคะ เก้า พฤษภาคม เพจอรรถรสได้โพสต์บอกว่ามันยังไงกันหนอคราวนี้ เมื่อทางโจลี่เหงียนออกมาพูดกับอีกี้เพื่อนรักว่า ตนไม่ได้ไปที่สมุยเมื่อ สาม อาทิตย์ที่แล้ว แต่แต่ตนนั้นไปวันที่สองที่ผ่านมาไม่พอทางน้องเหงียนยังบอกด้วยว่าตนนั้นมีแฟนใหม่ไปแล้ว ไม่ได้คุยกับฝ่ายชายแล้ว แต่ว่าทางฝั่งนั้นก็ยังตามหึงตามหวงตนกับแฟนใหม่ มีพฤติกรรมคุกคามตามหาที่อยู่ของตนตลอด วอนคนไทยเลิกเอาหนูไปเกี่ยวชื่อกับคนนี้ได้แล้ว นอกจากนี้ยังเผยภาพแชทที่อ้างว่าเป็นของโจลี่เหงียนคุยกับใครสักคนนะคะ แปลได้ดังนี้ค่ะ ฉันมีแฟนมาเป็นเวลานานแล้ว ทั้งหมดนี้กำลังทำร้ายคู่ของฉันและครอบครัวของเขา ฉันอยากให้เรื่องนี้หยุดสักที และหยุดเอ่ยชื่อฉันกับ พี เค ฉันอยากให้คนไทยเข้าใจว่าเขาบ้าคลั่งแค่ไหน ที่ทำสิ่งนี้กับผู้หญิง ฉันเป็นแค่เพื่อนของเขาตั้งแต่แรก เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายมากมายให้ครอบครัวของฉัน และครอบครัวแฟนฉัน เพจดังเผยเปิดใจโจลี่เหงียนเปิดแชทสุดทนขอให้เลิกยุ่ง ลั่นอยากให้คนไทยได้รู้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ